สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคก็ยังอยู่ที่บ้าน ปู่เยี่ยมครับกับพระเอิญครับโชคดีของพี่น้อง FC โชคดีของทางช่องครับ พอสำเนียงกับมาพอดีครับกำลังว่าสิไปตามหาตัวเพิ่นอยู่ครับ พอสำเนียงเพิ่นกับมีแนวทางดีๆฝาก FC คือเก่าแหละครับเพราะว่า ตามที่ฟังประวัติแล้วพอสำเนียงนี่ เพิ่นบอกย่ามได้เขาย่ามนั่นครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับ เด้อ สิพาไปเบิงพาไปฟังจากพอสำเนียงครับพี่น้อง FC หลายๆ คนอาจสิเคยได้ยิน แต่ว่าทางช่องก็เป็นครั้งแรกครับ ที่ได้มาถ่ายทำพอสำเนียงครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเบิงเด้อครับสิพาพี่น้องไปฟังเบิงพอสำเนียงเพิ่นสิได้ตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ
ข้าก็ซื้อเลขแล้วว่าฝันโลด
ฝันดีตอนนี้ได้กินลาบงัว
โอ้พ่อเราซื้อเลขแล้วสั่น
โอ้พอสิเล็กแล้วก็ได้ฝันว่าได้กินลาบงัว
เดี๋ยววันนี้กินลาบงัวงัวลาบงัวมันมีแต่ตอนเลือดเงี้ยวๆ
ครับผม
กัดกินกัดกินนี่นะ
ฝันดีตัวนี้
สางใส่สางใส่โลด
โอ้
เมื่อเดี๋ยวต้องขึ้นหากจัดออกยังว่าหอยกินนั่นเสียเนาะ
บาดหากนี่บ่ได้ฝันตัวนี้พอ
บ่ลุกขึ้นมาแล้ว งุ่มปากแล้วนะว่าข้างนอกห้องไปแล้วล่ะมาหากข้างนอกไปแล้ว
ฝันหากนี่เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงตัวเนี่ยตัว
เดินกันมาหากอีหลีติพอ
กินอิ่มจนหากคุณเนาะพ่อเนาะฝันดีหรือ
นั่นเป็นสั่น ขั้นเลขของข่อยบ่มีหมดจอยจะไปตั้งจริงหรือบ่ต้องฝันเลย เลขข่อยนะ โตมามันมาแน่นอน แต่ว่าหาตัวประกบมันได้บ่ทัน
โอ้ครับ คุณพ่อได้มาตัวเดียวบ่ครับหรือจังไดครับ
มันหลายตัวมาก็ว่าขั้นเตะเอาตัวเดียวใส่มันปัญญามันพลาดนะ
โอ้ครับครับ แต่ว่าคุณพ่อนี่สิมีเลขหลักอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
เรียกหลักอยู่แล้ว
โอ้ครับครับได้ครับ ก็ต้องหาหลักมาพอได้หลักมาแล้วพี่น้องก็ ให้คุณพ่อประกอบให้เพิ่นนำแล้วก็บัดนี้ทางช่องก็สิซอยคุณพ่อคิดนำนี่แหละครับ
เออ
ให้ FC เพิ่นคิดนำครับ
ก็ไปคัดเลขกับปูแล้วเขาออกมาวันหนึ่งออกมาแล้วมากินข้าวก็มาไปบ่เฮ็ดตัวละว่าซั่น
โอ้ครับ
อันนี้พามา
คุณพ่อพระท่านได้เขียนมาบ่ครับตัวเลข
บ่เขียนมากก็จำได้หมดทุกตัว
โอ้จำได้หมด
พ่อถูกมาจากงวดแล้วจ้ะพ่อ
ง่วยถามตัวเยี่ยมนะ แต่งวด37พุ่นน่ะ
ครับผม
จนนับ
37 ให้เพิ่นที่แรก37 38 39มันออก38กับ73งวดนั้นขั้นแรกเลย
ครับผม
กระดาษเตรียมเขียนมาเขียน
ถือมาจะพุ่นล่ะ ติดต่อกันมาตลอดมันว่าสิได้เท่าหลายมี60,000ได้ทีนึง
อุ้ย
เพราะนั้น60,000กว่า
60,000หัวธรรมดาเด้คุณพ่อ
พี่น้องบาทนี่
เพราะนั้นนอกนั้นก็ถือเทีละหมื่นทีละ7,000 8,000ทีละ5,000 6,000อยู่ระดับนี้ละ
ถือเยอะสั่นน่ะที่คุณพ่อครับ
ถืออยู่ข้อนั้นว่าไงก็ถือคนค่อนก็ถือ
พ่อจ๋าเป็นเลขฝันหรือเลข
โอ้ย
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ เอาฝันมาเสริม ฝันเสริมบ่คุณพ่อ
ฝัน
ฝันเอาตอนย่ำเขาซื้อแล้วบ่
แล้ววันเฮามาคำนวณเบิ่งว่าเลขตัวนั้นสิมามันหลักนั่นหลักนี่
โอ้ครับ
เฮามาเขียนชื่อลงไป เมื่อที่ลงไปคันมันเข้าคือเฮามานอนแล้วมันก็สิได้กินเลย
อ๋อ
แบบนั้น
อ๋ออันนี้กินได้กินแล้วแสดงว่าเข้าคักแล้ว
เข้าแล้วเลขน่ะ
โอ้
บอกจะต้องว่าอยู่มื้อนั้นน่ะเมื่อต้องซื้อเลขชุดนี้เด้อท่าน
กินลาบงัวจนหักแล้วมันต้องเข้าเนาะพ่อเนาะ
เข้าคือเก่า ไอ้ล่ะตัวเยี่ยมเฮ็ดไว้ไสล่ะ
เดี๋ยวกำลังเขียน
เตี้ย
ตัวเลขพ่อก็จำได้หมดทุกตัวแม่นบ่พ่อ
จำได้หมดทุกตัว
ค่ะ
อันขออนุญาตถามคุณพ่อนะครับมันเข้ามาจังหวัดแล้วพ่อ
โอ้บ่10กว่างวดแล้วบ่เหรอ
10กว่างวด
ตัวเลขมันที่เขาเนี่ยมันที่บอกได้ทันทีเลยแต่ไปเลขตัวติดมันเนี่ย
ครับ
งวดนี้ตัวเด่นมันคือ8กับ9
โอ้ตัวเด่นคือ8กับ9งวดนี้
8กับ9เรายืนแล้ววันบัดคัดออกมาแล้วมัน
ตัวประกบตัวใดพ่อ8กับ9ยืนเหรอ
ก็ว่า4 5 6นี่แหละ
4 5 6เนาะ
โอ้ตัวประกอบมี4มี5มี6
ตัวประกบมันว่างานก็ให้7เพิ่นมันก็เข้า7เกิด153ประกบมันก็เข้า75มันไปเลขล่างชุดนี่
คุณพ่อจำไว้
นี่มันมาอย่างที่เด้อพี่น้องเอ้ยที่บอกเลยนี่เนี่ยนี่มันมาแบบนี้
มี9 9กับ8ที่เป็นตัวยืน
บนอย่างเดียวเด้อหมดจ่อยดึงล่างครับ
โอ้บนอย่างเดียว
แบบว่าหันเบิ่งเอามาอีกด้วย
บนอย่างเดียว
เลขล่างมันที่ได้ตัวนี้ครับนี่
ตัวใหญ่ๆเด้อพ่อ
30 31 32 34 36 38มีเท่านี้เลขล่าง
โอ้เลขล่างมีเท่านั้น
มีเท่านี้
มี6คูณ
แต่ว่าชุดนี้ผมว่าประกันเขาเนี่ย
โอ้ครับผม
ประกันเขาแล้วเลขชุดนี้
พ่อรับประกัน
แต่ว่าที่มันจะกลับบ่กลับก็เรื่องของมันอีกต่างหากเด้อเลขชุดนี้เพราะว่ามัน
แต่ว่ามันมี
ประกันได้ซ้ำนี่
แต่6คู่นี่มันมาแน่นอน
เลข6คู่นี่มาแน่นอนบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
ครับ
มันเป็นที่เลขชุดบนนี่มันที่มีอย่างที่ขั้นตัวนี้บ่ออก8 4หรือ9 4ไป4มันจะออกตัวนี้ได้ใบเด้อนี่41 42 43มีเท่านี้ตัวเด่นคือตัวนี้คันมันบอก94
ครับ
คันบอก94นี่กับ84นี่มันจะมาออกตัวนี้สำหรับบน
ค่ะ
โอ้บนอย่างเดียว
ล่างนี่ให้มันเน้นตัวนี้บัดนี้ผมเรียนถือบ่บางหันผมเน้น75แล้วหัน
โอ้งวดนี้เด่น36
เน้น36
ค่ะคุณพ่อขออนุญาตสอบถามอีกครั้งนะคะ
ครับ
8กับ9นี่คือเป็นเลขเด่นบนแมันบ่ค่ะ
เลขเด่นบน
เด่นบน4 5 6ประกบบน
ประกบบน
ประกบบนเนาะค่ะ
4 5 6ประกบบน
ค่ะ
เลขตัวเต็งมันคือศูนย์คือ94 84ขั้น94 84บ่ได้ออกบ่ได้ออกมา43ทันทีเลย
อ๋อ94 84นี่คือจับคู่ให้แล้วแม่น
จับคู่ให้แล้วครับนี่ขั้นตัวนี้สองตัวนี้บ่ออกมันสิไล่ใส่ตัวนี้เลย
ครับผม
43นี่ระวัง ตัวนี้ก็เด่นคือกันไป
ค่ะ
ผมเพิ่นบอกกันช่องนั้น <laughs> ถึงว่ารวยอยู่
แต่ว่าดึง
บอกเมื่อวานนี่
ซุมนี้ดึงขึ้นบนอย่างเดียวเนาะคุณพ่อเนาะ
ซุมนี้ดึงขึ้นบนอย่างเดียวนี่อย่าไปควบกับล่างมัน
ครับ
คือแรกล่างงวดนี้มันมีสามตัวเดียวเลยยืน
โอ้สามยืนเลยขันเลขล่าง
สามยืนเลย
ล่างนี่สามยืน
ประกันได้คือจัง36นี่แหละตัวเด่นมัน
ประกันเลย36
คือ36เมื่อ84 94บ่ออกมันใส่3ทันที
โอ้
เลขบนงวดนี้
เลขบน
ครับ
ล่องมี41 42 43แม่นบ่ค่ะ
เออ 41 42
ครับบน บน
ตัวบนมันที่มัน443ขั้นมือ89 84 94บ่ออกมันใส่ตัวนี้เลยนี่
ค่ะ
นี่จากนี้บ่ได้
ครับ
เมื่อตัวนี้มาเนาะหลักร้อยมันที่มี6และ7
หลักร้อย6กับ7
หลักร้อยมี6มี7
6 8 4
794
เออ
784
เออเอา6ใส่คือเก่านี่6 9 4นี่
794
794
ครับผมโอ้
พ่อหนักตัวไหน
นักตัวนี้694บน
กินเนื้อจนหักแอะ
โอ้หนัก6 9 4
นัก 694เมื่อ694บ่ออกนี่ระวังจะ43ตัวนี้เด้อให้ระวัง43ตัวนี้ถ้า43ตัวนี้ประกบในตัวงามที่สุดคือจัง643
ค่ะสามตัว643
คันสามตัวก็เป็น643ไป
ค่ะ
643
คันมามาดอัน
คันตัวนี้บ่มาดิเมื่อคันตัวนี้สองตัวนี้บ่มาแล้วมันสิทวงแค่ตัวนี้ทันทีเลยงวดนี้
ค่ะ
ระวังที่สุดนี่คือตัวเด่นที่สุดเพราะจะคัดแล้วมันแท่งเก้ากับแปดกับสี่มันตีควบกันมากกว่าวางเส้น
จ้า
ตีสี่นี่มันประกบได้1 2 3
ต่อไป694
มันมีคนนี้ดิพี่น้องเดี๋ยวว่าไอพี่ว่าตัวนี้ผมประกันให้แล้วนี่
ครับผม
เลขล่างประกันให้เลย6คูณ
ว่างหันผมว่าไปล่างว่างหันไม่ผมเห็นที่ละให้เบิ่ง1 5 3มันก็ยิ่งจังสี่ยิ่งจังสี่ยิ่งจังสี่ช่วงนั้นเพิ่นพาเพิ่นเบิ่งอยู่ดอกวันนั้น
75
71 75 73ผมนักนี่200ตัวนี่
71
71
75จาก
75 30ตัวไปล่าง
เอาได้หลายปานใดบ้างครับพ่อ
ได้5,000เย็บปวกเย็บปากเย็บไอ้คนได้เรียกเขาก็ครับได้5,000มัน
เมื่อวานสิได้50,000นี่เนาะ
บ่ตัวนี้ขันออกมาได้7ได้แสน
เออเออ
ได้200,000
ว้าโธ่ไม่มักหนึ่งก็ดอดพ่อ
จาก
บ่มาหาเลย
หานี่เขาว่ามันดับแล้วเลยซื้อไว้30ตัวซื้อนี่30ตัวล่าง
เบิดสุคนได้30,000
เอาวันนี้คุณพ่อคือบ่เห็นจัด85นะครับ เพราะว่าคือบ่เห็นจัด85เพราะมี85 86
8 8 5 8 6นี่ตัวนี้มันอยากดับดิ
บ่
ขั้นมาได้ตัวนี้
ครับเป็น
86 96จังซี่
ครับผม
โอ้ครับ
ไอ FC มันจับเองก็ได้
ให้จับเอาเองหมายความว่าผมเฮ็ดให้จังซี่แล้วผมบ่ได้เกี่ยวกับหากับหกเลยในงวดนี้สำหรับหลักหน่วยผมเกี่ยวใช้ที่ตัวเดียวตัวนี้
หลักหน่วยหลักหน่วย
ผมยิง84 94คันเมื่อ84 94บ่ออกผมจะลวงใส่ตัวนี้นี่
ครับผม
มีเท่านี้เลขนี่
ค่ะ
4กับ3เป็นตัวเดินหัวนี่สำหรับล่างกับบนนี่หัวนี่
4กับ3เป็นตัวเดิน
ตัวเดิน ตัวนี้เป็นตัวยั่งนี่เมื่อตัวยั่งคันสี่มามันสีมาจังสี่จังสี่คันสองตัวนี้มันยังบ่ออกอยู่มันสีลวงใส่ตัวนี้
โอ้8กับ9นี่เป็นตัวยั่งเป็นตัวตั้งเป็นตัวตั้งใน
เป็นตัวตั้ง
งวดนี้มันไป สำหรับ
พี่ว่านี่ตัวนี้มันมาตรฐานแล้วครับเนี่ยชุดนี้ผมรับประกันให้
ล่างนี่หกคู่นี่คือมาตรฐานเลย
มาตรฐานเลย
มันต้องมีคู่หนึ่งออกล่าง
มีคู่หนึ่งจนได้นี่ให้พี่นะเบิ่งเด้อคันคนนี้บ่มี3บ่มี4บ่ต้องมาอีก ผมบอกเลย
ล่างวันไหนไป
สำหรับล่างบนเลยล่ะ
ล่างบน
4มันไม่ได้84 94
เท่านั้น
ครับได้เท่านั้น
อันบน
เมื่อครับ84 94บ่ออกมันสิใส่43 643เป็นตัวเดินเลยงวดนี้
6 4
สำหรับตัวนี้บ่
ตัวเดิน
ผมบ่บอกซื่อว่าเนี่ย
31 32 34 36 38
ว่าที่ว่าแต่มันไปขัดผลประโยชน์ของแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำน้อยเขา
ครับผม
34
ไม่ได้มึงน้ำหน่อยครับเจ้าที่
36
ก็น้ำน้อย
แม่น
นี่เด้อครับมาเบิ่งตัวนี้เด้อนี่นี่ระวังไว้ตัวนี้เพราะว่า43นี่คันตัวนี้ชุดนี้บ่ออกมันสิใส่ตัวนี้เด้อเบิ่งไว้พยายามเบิ่งไว้
ชุดล่างนี่รับประกัน
เลขหลักร้อยมัน
36
มันเข้ามันสิเข้า61 643ให้เป็นสี่เมื่อขั้นส้มนี้บ่ออกนี่ผมบอกว่าตรงเลยไป มันออก643แต่ว่าตัวนี้ผมประกันให้แล้วนี่
รับประกันเลขล่างนี่ถือแน่นอน
เลขล่างนี่ต้องมาคู่หนึ่ง
ว่าหันผมว่าไปล่างนี่มันเสียงว่าบนนี่พยายามเบิ่งเอาไว้ตัวเนี่ยพยายามเบิ่งไว้ชุดเนี่ยคำว่า
34บ่พ่อ
36กับ38
พอสำเนียงมั่นใจที่สุดนะครับงวดนี้ครับ
ค่ะ36
พอสำเนียงมั่นใจที่สุดครับสำหรับเลขล่างหกคู่ครับมั่นใจที่สุดครับพี่น้องครับ
มารอบใดแล้วก็บอกคือเก่าครับตัวเก่าอยู่คือเก่า
บอกคือเก่าตำเก่าคือเก่า
เอาพี่น้องชัดเจนบ่ครับเห็นบ่ครับ
ห่วงบ่ได้แพง
ค่ะ
แคปไว้เขียนไว้เด้อครับ พี่น้อง
แจ้งบ่ได้เรียก
พ่อตาสำเนียงครับ
ค่ะเป็นเลข
บ่หาเหรียญการบ่นั่นไปไอ้ฟรีรัฐบาล
โชว์ขึ้นมาซื้อเอิกนะครับ
ดวงไผสิ้นมันเนี่ยมัน
ยกขึ้นซื้อเอิกพ่อนะครับยกขึ้นเลยครับอีกน้อยนึงครับ
มันเป็นซี่
นะชัดเจนชัดเจนพี่น้อง ล่างครับ30 32 36 31 34 38ครับ
จ้านิ้วโป้พ่อบังตัวเลขจ้า
เออ
เออ
โอ้ครับโอเค
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆจ้า
ครับขอบคุณพ่อสำเนียงหลายๆเด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับ
โทรมาอยู่
ขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องพ่อคือว่าคือหมู่ซั่นบ่เกี่ยวกับผู้อื่นเลย
ครับครับโอ้ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาให้แนวทางสำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
นี่แหละครับพี่น้องแนวทางของตาสำเนียงครับ เข้าจนนับบ่ได้ครับ เข้าจนนับบ่ถูกครับพี่น้อง เอาพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ พ่อสำเนียงเพิ่นรับประกันครับ บนนี่ 94 84 ครับ ถ้า 84 94 บ่ออกสิมา 43 ทันทีว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ขีดเส้นใต้สามโตครับ 643 ครับ ขีดเส้นใต้สามโตครับ สำหรับเลขล่างครับ พ่อสำเนียงประกันให้คือ 36 กับ 38 ครับ แต่ว่าเพิ่นมีมาหกคู่แล้วครับพี่น้อง หกคู่ 30 32 36 31 34 38 ครับ
แคปหน้าจอทันบ่ครับพี่น้องครับ
ได้บ่ เอาแคปไว้เขียนไว้เด้อครับ ของพ่อสำเนียงครับ น่าสนใจอยู่ครับ
อ๋อ พี่น้องโชคดีครับ
ครับ ก็ให้พี่น้องทุกผู้คนโชคดีนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขของคุณพ่อสำเนียงครับ โชคดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ